สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทั้งบ้านกันที่เขาใหญ่ สองวันหนึ่งคืน พาแวะคาเฟ่และถ่ายรูปกับสวนดอกไม้แบบช่ำๆ กินสเต็กพร้อมซื้อผักสดๆปลอดสารพิษกลับบ้าน มาทานอาหารMichelin Guideที่เขาใหญ่ ไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล และใครที่อยากรู้ว่าร้านไหนสัตว์เลี้ยงเข้าได้ เซฟคลิปนี้เก็บไว้เลยค่ะ เพราะเราพาเจ้าแสบของเราไปด้วย
เสียงใครเนี่ย อย่าบอกนะเสียงหยา อะไรนะ อย่าบอกนะเสียงหยา
เริ่มที่ที่แรกกันเลยค่ะ Mitra.Khaoyai ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารค่ะ
นี่ สิ
ถ้าใครจะนำสัตว์เลี้ยงเข้าห้องแอร์ให้นำรถเข็นหรือว่ากระเป๋ามาด้วยนะคะ ช่วงนี้ดอกไม้กำลังบานสวยไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ เข้าที่พักมาเก็บของก่อนค่ะ เราพักที่ Kirin Pool Villa Khaoyai เดี๋ยวขึ้นเพจที่เราจองไว้ให้นะคะ สามารถวิดีโอคอลดูที่พักก่อนจองได้ค่ะ เราจองได้ในราคา เก้าพันสองร้อยเก้าสิบบาท ผู้ใหญ่ เก้า คนเด็ก สอง และหมาอีกหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ ส่วนหน้าบ้านเนี่ยสามารถจอดรถได้สองคันเลย อันนี้จะเป็นทางขึ้นไปบนชั้นลอยของบ้านค่ะ บ้านหลังนี้จะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นโถงห้องนั่งเล่น มีคาราโอเกะด้วย ห้องนั่งเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูโซนครัวกันบ้างค่ะ ห้องนอนค่ะ ตกแต่งน่ารักอยู่นะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
อะไรนี่ห้องน้ำ อ๋อ ไฟ
เครื่องทำน้ำอุ่นมีให้ทุกห้องนะคะ อันนี้เป็นอีกห้องนึงค่ะ น่ารักมากๆเลย เห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย สามารถเข้าออกจากทางสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ
ไปดิ อ้าวมีไดให้ด้วยอ่ะ นี่อะไร
ห้องสุดท้ายค่ะ ห้องน้ำห้องนี้จะเป็นห้องน้ำใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าจะมีประตูเปิดสองฝั่งค่ะ เปิดจากในห้องแล้วก็เปิดจากทางห้องนั่งเล่นได้
อันนั้นใหญ่
แวะมากินข้าวที่สวนผักลุงฤทธิ์ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับที่พักเราเลย อาหารที่นี่ก็จะเป็นพวกสเต็ก ยำ สลัด แล้วก็อาหารจานเดียวค่ะ และผักที่เขาใช้นะคะ เป็นผักปลอดสารพิษที่ปลูกเองค่ะ มีน้ำสมูทตี้ด้วยนะคะ และอาหารที่เนี่ยเขาเสิร์ฟมาแบบจานใหญ่มากๆเลยค่ะ เขามีผักให้ฟรีทุกโต๊ะด้วยค่ะ ชอบมากๆเลย
อืมข้าวหลามปังกระเทียมก็อร่อย นะอร่อย อืมหอมอืม
เขามีผักสดๆขายด้วยนะคะ ถุงละ ห้าสิบ บาทเอง มาเดินเล่นต่อที่ Midwinter ค่ะ ที่นี่ตอนเย็นบรรยากาศดีมากๆเลย กลับมากินข้าวที่บ้านพักค่ะ เมนูหลักๆเนี่ยก็จะเป็นปิ้งย่างหม่าล่า แล้วก็มีซีฟู้ดอีกนิดหน่อย และคืนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
นี่หมูหมูอย่างดีนะ
คาเฟ่แรกของวันนี้ค่ะ ร้านชาหน้าผา เป็นร้านมัทฉะชาเขียวที่พรีเมียมมากๆ และเป็นครั้งแรกของเราด้วยที่จะได้กินมัทฉะพรีเมียมแบบนี้ เมนูที่สั่งมาแล้วน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
สรุปคืออร่อยมากๆค่ะ ตัวที่อยากให้ลองเลยเนี่ยก็คือตัวยามม้าค่ะ นุ่มละมุนสุดๆ ตัวนี้เป็นมัทฉะเจลาโต้ค่ะ เนื้อเนียนสุดๆ สำหรับเรานะไม่เข้มเกินไปค่ะ กำลังดีเลย
ระวังได้ตัวจับตัวนั้น
ที่ต่อไปค่ะ Almost Cafe ร้านนี้จะอยู่ในบริเวณลานแคมปิ้งของ Area ยี่สิบห้า ค่ะมาไหว้พระทำบุญหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
เหลือง
มาถ่ายรูปกับสวนดอกไม้สวยๆที่ Hokkaido Flower Park ค่ะ
เด็กเข้าฟรี นี่ไงเด็กเข้าฟรีน่ากินอยู่นะเจนอยากกินเออเหมือนมันเอาไปเป็นส่วนลดอะไรสักอย่างได้ไหมนี่ไงเขาบอกว่าอะไรตั๋วหนึ่งใบลดได้ทั้งสี่รายการ อ๋อแต่อันนี้ก็คือลดแค่ราคา เออ soft serve สิบบาทเครื่องดื่มยี่สิบไดฟูกุยี่สิบชุดยูกาตะห้าสิบเดี๋ยวออกมาค่อยซื้อแล้วกันเล็งไว้ก่อนได้ไหมว่าอะไรเท่าไหร่ฟรี
สวนด้านในกว้างมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากชมสวนแต่ไม่อยากเดินเนี่ย เขามีบริการนั่งรถบัสชมสวนด้วยนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก่อนกลับแวะทานอาหารที่ครัวกำปั่นเขาใหญ่ค่ะ ร้านนี้ได้รับรางวัลMichelin Guide สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ด้วย อาหารรสชาติดีราคาไม่แรง ลองแวะมาทานกันนะคะ และนี่ก็เป็นทริปเที่ยวทั้งบ้านที่เขาใหญ่ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ